สดใหม่ทุกวันเลยนะครับคั่วสดทุกวันคั่วสดก่อนแพ็คครับผมนี่มันดีมากเลยนะครับ
แล้วไหนเห็นบอกว่าสามารถจัดโปรได้คือตัวไหนครับ
โอ้โปรโมชั่นใช่ไหมครับโปรโมชั่นนี่เลยครับมันตัวนี้เลยครับผมซื้อ1แถม1ครับผมอันนี้มันดีมากเลยครับมันดีจนเฮ้ย
อ๋อ แถมยังมีส่งฟรีด้วยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับแถมยังส่งฟรีด้วยนะครับ
เป็นสินค้าตัวอย่างใช่ไหม
ครับนี่ครับลองไปบริโภคดูก่อนได้ครับมันดีมากเลยครับเนี่ยคั่วสดใหม่ทุกวันครับผมเราจะคั่วสดก่อนแพ็คครับเราจะไม่แพ็คก่อนคั่วสดนะครับนี่มันดีมากเลยครับ
ผมดมกลิ่นก่อน
เป็นยังไงครับ
หายใจไม่ค่อยสะดวก กรอบหวานมันอร่อยตามที่คุณเบ้นบอกเลย แกะง่ายเม็ดใหญ่เนื้อเต็มนะกรอบดีดีดีเลย
ครับ มันดีมากเลยครับผมเพราะว่ามันกรอบนอกนุ่มในนะเนี่ยเรากินเข้า